สำหรับการเติมแบบใสเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเห็นแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันจะเห็นตัวระดับน้ำนะอันนี้ผมเติมไม่เต็มแล้วกันนะ ประมาณนี้
Do you want to know?
แล้วก็กดเข้าไปได้เลยพอกดเสร็จมันก็จะแบบลงล็อกนะ
Well, I've been thinking about you.
คือเสร็จละอันนี้คือเรียบร้อยพร้อมใช้งานละเสร็จละแบบนี้เลยก็คือมันค่อนข้างง่ายนะเวลาเราจะใช้เราก็ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยวเรามาดูนะวันนี้ผมได้เจ้าแอลกอฮอล์การ์ดมานะก็ซื้อตามรีวิวเข้ามาเหมือนกันเอาไว้ว่าใครสนใจก็ดูรีวิวผมแล้วกันนะจะได้เข้าใจว่าเติมยังไงนะเอาว่ามันจะมีแบบ2แบบนะที่เขาขายกันจะมีแบบใสกับแบบทึบนะก็แนะนำนะถ้าซื้อแบบใสดีกว่านะมันจะได้เห็นแอลกอฮอล์ข้างในได้นะมันจะเป็นแอลกอฮอล์การ์ดแบบนี้นะแล้วเวลาเติมก็ควรจะมี syringe นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะอย่างรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นแบบว่าฝาปิดนั่นเองแบบนี้จะไม่มีนะแล้ววิธีการเติมก็คือเราก็เติมเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเติมให้ดูแล้วกันนะ สำหรับการเติมนะตัวนี้มันจะบรรจุแอลกอฮอล์ได้ประมาณ 20 ml นั่นเองนะเราก็เติมแอลกอฮอล์ใส่ syringe แบบนี้นะถ้าใครไม่มี syringe เนี่ยแนะนำว่าจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่ารูมันค่อนข้างเล็กนะแต่ถ้าเรามี syringe แบบนี้เนี่ยเราสามารถกะปริมาณได้เท่ากับตัวก๊าซแอลกอฮอล์นี้ได้เลยนะแนะนำว่าซื้อ syringe มาจะดีกว่านะถ้าใครใช้ประจำแบบนี้นะโอเคเราก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ยิงเข้าไปตรงนี้ นะครับโอเค ผมก็จะเติมเข้าไปแบบนี้นะให้มันได้ 20 ml นั่นเองนะตามปริมาณที่เขาบอกนะในสเปคของเขา ก็ยิงเข้าไปแบบนี้อาจจะไม่เต็มก็ได้นะเอาผมกะกะเอาแล้วกันนะประมาณ 20 ml นะ โอเคมันล้นออกมานิดนึง เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมตอนนี้เข้าไปอยู่ข้างในละแต่รู้สึกว่าจะเยอะไปนิดนึงนะผมจะเอาออกหน่อยเพราะว่าเหมือนผมใส่มาเกินนิดนึง ผมก็จะได้ดูดออกได้ง่ายๆด้วย ผมจะดูดออกไปนิดนึงนะเพื่อจะได้แบบมันไม่เกินออกมาแบบนี้หลังจากนั้นนะง่ายๆเลย เราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหม แบบเนี้ยแล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยมันจะเป็นตัวล็อกของเขานะมันจะมีโอริงสีฟ้าอยู่เนี่ยคล้ายๆกับเป็นตัวยางนะที่กันแอลกอฮอล์ไม่ให้ไหลออกมานั่นเองนะครับโอเคเราก็ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับปึ๊บ แบบนี้ยังไม่สุดนะคือเราต้องดันไปให้สุดจนแบบว่าเป็นก๊าซเลยดันเข้าไปแบบนี้เลย มันจะมีเสียงนิดนึง ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมลองดูละ เนี่ยปึ๊บเสร็จละตอนนี้ก็เรียบร้อยละตอนนี้แอลกอฮอล์ก๊าซเราก็ใช้ได้ละ เสร็จละแบบนี้เลยก็คือมันค่อนข้างง่ายนะเวลาเราจะใช้เราก็ ดึงออกมาโดยใช้คีมนะเดี๋ยวจะสอนวิธีการดึงให้แล้วกันนะว่าเราจะดึงออกมาเติมได้ยังไงนะครับ ส่วนวิธีการที่จะเอาออกมานะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะแบบใสก็ต้องอาศัยอุปกรณ์นิดนึงนะโดยการใช้คีมนะแต่แนะนำถ้าเราจะใช้คีมนะเราแนะนำว่าให้เราใช้ อะไรก็ได้นะเพื่อจะได้ไม่ให้มันเป็นรอยนั่นเองเราก็ใช้แบบนี้ เราก็ใช้คีมดึงที่หัวมันออกมาก่อนแบบนี้ นะครับพอดึงออกมาแล้วเห็นป่ะ ตอนนี้มันยังดึงออกไม่ได้ดังนั้นเราต้องดึงตรงก้านมันออกมาเหมือนกันโดยการถ้าเรากลัวก้านมันมีปัญหาเราอาจจะใช้เจ้าสำลีอะไรก็ได้เนี่ย จับไปอีกทีนึงมันจะได้ไม่มีปัญหานะแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะ จะดึงให้ดู ถ้าไม่ออกก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แล้วกันนะ เห็นไหมตอนนี้ก็ออกมาละ โอเคก็จับก้านออกมาแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เติมเข้าไปเหมือนเดิมเลยโดยใช้สลิงเติมเข้าไปตรงนี้เหมือนกันพอเติมเสร็จก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนวิธีการประกอบใส่เข้าไปก็ ง่ายๆก็คือเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แต่เวลามันหมดแล้วจริงๆเนี่ยควรจะเติมนะเพราะไม่งั้นถ้ามันน้ำยังเต็มอยู่เนี่ยมันจะดึงออกลำบากมันอาจจะกระเฉาะมาได้ดังนั้นเวลามันใกล้ๆจะหมดเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะสมมติมันเหลือน้ำประมาณเท่านี้แล้วเราดึงออกเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่กระเฉาะออกมานั่นเองนะเวลาเราเอาครีมดึงออกมานะแล้วเวลาเราจะเติมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บเข้าไปเราก็กดลงไปแบบนี้ตรงๆได้เลยนะ กดเข้าไปแบบปุ๊บใส่หัวเข้าไปก่อนก็ได้ มันจะได้เห็นว่ามันยังเกยอยู่หรือเปล่านะเราก็ใส่แบบนี้เข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็ดันดันลงไปนะมันจะมีเสียงดังกึกเลย เสร็จละ อันนี้ก็คือเป็นการ แบบว่าแพ็กเกจเรียบร้อยละคือเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานนั่นเองนะแบบนี้รุ่นนี้จะมีฝาปิดมาให้แต่แนะนำว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นมากมายนะเอาตรงๆแล้วเนี่ยถ้าใครชอบแบบมีฝา ก็แบบนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบไม่มีฝาแบบนี้ก็สะดวกนะมันก็สบายๆเลยก็เติมได้เลย เนี่ยถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับใช้พกพาเพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าเราได้นั่นเองนะเป็นแอลกอฮอล์การ์ดแบบนี้แต่ถ้าแนะนำก็อยากให้ซื้อแบบใสน่าจะดีกว่านะมันจะได้เห็นว่าเหลือเท่าไหร่นะอันนี้ผมสั่งมาผิดนั่นเองนะเอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองไปดูเองแล้วกันนะผมจะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครอยากจะได้นะอันนี้ก็ซื้อมาแล้วไหนๆแล้วก็เอามารีวิวบอกกันแล้วกันนะเผื่อใครจะซื้อจะได้แบบแกะถูกนะมันต้องมีอุปกรณ์นิดนึงเวลาใช้ก็คือใช้ครีมแล้วกันนะคือถ้าใครกลัวฝาเป็นรอยอ่ะก็แนะนำให้ใช้สำลีหรือว่าอะไรเนี่ย แบบอย่างนี้เข้าไปก่อนเท่านั้นเองก็จบละและอีกอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือต้องมีสลิงจะดีมากๆถ้าใครคิดจะซื้อมาแล้วเราไม่มีสลิงแล้วจะเติมเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่า อย่างที่บอกมันจะกะปริมาณลำบากแล้วก็มันก็ตรงรูข้างในเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กอย่างที่เมื่อกี้เอาให้ดูแล้วกันนะโอเคก็จบคลิปกันไปนะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับการเติมแบบใสเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเห็นแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันจะเห็นตัวระดับน้ำนะอันนี้ผมเติมไม่เต็มแล้วกันนะประมาณนี้แล้วก็กดเข้าไปได้เลยพอกดเสร็จมันก็จะแบบลงล็อกนะ คือเสร็จละอันนี้คือเรียบร้อยพร้อมใช้งานละก็อย่างที่แนะนำนะซื้อแบบใสจะดีกว่าก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกนะมันจะซีลไว้อยู่แล้วแบบนี้ แล้วเวลาเราใช้เราก็จะรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ แต่แบบนี้มันก็อาจจะดูสวยเหมือนกันนะ แต่เราจะกะลำบากนิดนึง เพราะเราจะไม่เห็นข้างในเราก็ต้องเขย่าดูนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เอาไว้ว่าคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการเติมแล้วกัน ใครจะซื้อแบบไหนก็ลองดู แต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะอันนี้ แนะนำเลยผมส่วนตัวผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆ เวลาพกออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องพกขวดใหญ่ๆ หรือว่าใช้แบบว่าเป็นขวดเล็กๆ แบบนี้มันพกใส่กระเป๋าตังค์ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค